When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนและสวัสดีนักเรียนปลายทางทุกคนค่ะ ในคราวที่แล้วที่เราพูดไว้ถึงเรื่องของจำนวนจริงใช่ไหมคะ วันนี้เรื่องของจำนวนจริงที่จะพูดเรื่องต่อไปก็คือในเรื่องของ การแยกตัวประกอบซึ่งการแยกตัวประกอบจะนำไปสู่ในเรื่องของการแก้สมการนะสมการตัวแปรเดียวแล้วก็กำลังสองนะซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนคุ้นเคยแต่ก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่องของสมบัติของจำนวนจริงแล้วก็ก่อนหน้าสมบัติของจำนวนก็ไปเรียนเรื่องของจำนวนชนิดต่างๆซึ่งมีจำนวนนับจำนวนเต็ม นะแล้วก็จำนวนตรรกยะจำนวนนับจำนวนศูนย์จำนวนเต็มลบแล้วก็จำนวน ตรรกยะจำนวนอตรรกยะ นะคะแล้วก็จำนวนจริงนะคะ แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของ สมบัติของจำนวนจริงว่าในสมบัติของจำนวนจริงมีอะไรบ้างมีสมบัติอะไรคะสมบัติปิดสมบัติปิดก็มีของการบวกและการคูณสมบัติของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากัน ทั้งสองข้างนะคะสมบัติของการบวกด้วยจำนวนที่เท่ากันแล้วก็มีทั้งของการบวกแล้วก็สมบัติของการคูณด้วยจำนวนที่เท่ากันสมบัติของการตัดออกสมบัติเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์ของการบวกคือ อะไรเป็นเอกลักษณ์ของการบวก ศูนย์ค่ะศูนย์เป็นเอกลักษณ์ของการบวก นะคะ เราไม่ใช้ศูนย์เป็นตัวหารถูกไหมคะไม่ใช้ศูนย์เป็นตัวหาร ต่อไปอะไรเป็นเอกลักษณ์ของการคูณสมบัติเอกลักษณ์มีสองอย่างก็คือ1นะ1เป็นเอกลักษณ์ ของการคูณในระบบจำนวนจริงมี1เพียง ตัวเดียวนะที่เป็น เอกลักษณ์ของการคูณนอกจากนั้นยังมีสมบัติของการ invert ใช่ไหมคะการ invert ของการบวกนะอย่างเช่น5 invert ของการบวกก็คือ ตัวที่มา บวกกับ ลบ5กับ5เป็นจำนวนตรงข้ามแต่เมื่อนำเอาลบ5กับ5มาบวกกันแล้วได้เป็น0เรากล่าวว่าลบ5และ5เป็น inverse การบวกซึ่งกันและกันส่วน inverse การคูณล่ะ สมมติ2 2กับเศษ1ส่วน2ก็เป็น inverse การคูณซึ่งกันและกันเพราะว่าคูณกันแล้ว ได้ออกมาเป็น อ้าว1ค่ะนักเรียน1เป็นเอกลักษณ์ของการคูณมัน2กับ1ส่วน2ก็คือ inverse การคูณ ซึ่งกันและกันนะคะ นอกจากนั้นมีอะไรอีก มีสมบัติปิดสมบัติปิดมีของการบวกเนี่ยมีตั้งแต่สมบัติปิดของอะไรคะ ของการบวกของจำนวนนับ ใช่ไหมคะ สมบัติปิดหมายความว่า สมมติว่าจำนวนนับเนี่ยมีสมบัติปิดของการบวกหมายความว่า5บวก6เป็น11 11ยังเป็นจำนวนนับอยู่ไหมคะ เป็นค่ะนั้นเราบอกว่าจำนวนนับกับการบวกมีสมบัติปิด นะคะ การคูณล่ะ ของจำนวนนับมีสมบัติปิดไหมคะ เรารู้ยังไงว่ามีเราก็มาดูว่าถ้าจำนวนนับคูณจำนวนนับแล้วผลเป็นจำนวนนับไหมถ้าผลเป็นจำนวนนับอีกแปลว่า มีปิดของการคูณนั่นเองส่วนการหารล่ะ จำนวนนับหารจำนวนนับผลเป็นจำนวนนับไหม เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะถ้าเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เราบอกว่าจำนวนนับกับการหารมีสมบัติปิดไหมคะ ไม่มีค่ะ แล้วก็ใน พูดถึงในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ ในสมบัติของความเท่ากันเราเคยพูดไปแล้วนะคะว่าถ้าเราบวกเข้าไปทั้งสองข้างถ้าคูณก็ต้องคูณทั้งสองข้างถ้าการคูณได้เศษส่วนก็เหมือนกับการหารใช่ไหมคะอย่างเช่นคูณด้วยเศษ1ส่วน2ก็เหมือนกับการหารด้วย2นะคะแล้วก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการแก้สมการตัวแปรเดียวแต่ก่อนที่จะถึงเรื่องของการแก้สมการตัวแปรเดียวนั้นเราก็จะพูดถึงเรื่องของการแยกตัวประกอบซะก่อนนะคะ